วันก่อนไม่เคยถามเมื่อวันว่าร้านช่างอยู่ไหน ผมว่าอยู่แถวบางกอกรู้จักไหม บอกว่าอยู่เข้าทางธนาคารกรุงศรี ลองเข้ามาดูหลังสุดท้าย มีรถอ่าตีนได้เป็ดจอดอยู่ เห็นก็ถามในช่องผมนะ เรียบโปรเจกต์อีกคันนะของโกจิน อันนี้มาถ่ายไปก่อนนะ เดี๋ยวเก็บไว้ตัดต่อรวมตอนรถเสร็จแล้ว ให้มาดูการทำงานของ ช่างป้อมครับ นี่ เก็บสาย อันนี้สายชุดนี่แท้หมดเลยใช่ไหม
แท้หมดเลยครับ
นี่ดูของแท้หมดครับทุกคนดู นี่ครับที่ก็บอกว่าแท้ซองเหลืองนี่ผมสงสัยอยู่นานเหมือนกันว่าอะไรว่าแท้ซองเหลืองนี่ดูครับ Made in Thailand นะไทย Suzuki Motor Corporation Limited Edition นี่ซองเหลืองหมดเลยดูครับอันนี้คือแท้ที่แท้สมัยก่อนเลย
ใช้ศูนย์ ใช้ศูนย์ครับ
แท้ศูนย์สมัยก่อนเลยตอนที่รถเขาประกอบที่ไทยนะครับนี่ดู ผมก็นึกว่าซองสีเหลืองก็คือตัวหนังสือสีเหลืองนี่ดู อันนี้พวกพวกนี้เหรอช่างอันนี้ Suzuki Corporation อันนี้มายุคหลังๆเลยใช่ไหม
ครับ
ไอตัวหนังสือสีสีแดงนี่อืมอันนี้ก็แท้ผลิตไทยเหมือนกันแต่ว่ายุคหลังครับอันนี้ยุคแรก
สีแดง
นี่ดูแท้หมดครับสายน้ำมันแท้ดูครับนี่ สายน้ำมันแท้นะครับอันนี้ลูกสูบเหรอช่างนี่ อะไรนี่
สูงครับ
ลูกสูบ ก็แท้ นี่โลโก้เหลืองโลโก้แดง อันนี้ไฟเลี้ยว อันนี้ไฟเลี้ยวด้านหน้าใช่ไหมโก
ด้านหน้า
ด้านหน้า
ฝาครอบ
ฝาครอบไฟเลนไฟเลี้ยวหน้าข้างซ้ายอ่ะ นี่ดูครับอันนี้เป็นชุบ นี่ก็แท้อีกแล้วดูครับนี่อ๋อ ไอตัวไฟเกียร์ช่างนี่
ไม่ใช่เออ
อะไรนี่
เกวัด
โอเกียร์
วัตลุก
สองที่อ๋อนี่นี่เกียร์วัดสองที่แต่ว่ามาอยู่ในนี่ อยู่อยู่อยู่ในซองอะไรไม่รู้ <laughs> ใส่ไปเฉยๆอ๋อ
ไม่ผมตัดใส่ พอสองมันผมมาทิ้งไปแล้วมันใส่ไม่ได้นี่มันเป็นของ พวก อาร์ ซี
อ๋อก็คือ อาร์ ซี นี่ใส่ใส่ร่วมไม่ได้เหรอ
ซีกับสปริน เพราะว่าอันนี้มันเป็นเกลียว
อ๋ออันนี้มันใส่ลงยัดไปเฉยๆอ๋อ
อ่านั่นใช้ยัดลงไป
ก็คือ อาร์ ซี กับกิตตันไม่เหมือนกันอีกแล้ว
ไม่เหมือนกัน
โอ้โห ดูโปรจินแกหาซื้อมาได้เยอะจริงๆอันนี้ดูเดี๋ยวมาเลื่อนต่อมีอะไรอีก มีสปริงอือหือสปริงก็แท้ สปริงอันนี้น่าจะเป็น สปริง
ขาตั้งข้าง
ขาตั้งข้างแน่ๆ โอ้โหดูครับนี่โอ้นี่มันคลังสมบัติชัดๆเลย อันนี้ก็เป็นยางกันสตาร์ทก็แท้อีกแล้วและแท้ซองเหลืองด้วยดูครับโอ้โห โกจินแกไม่ได้เปิดร้านนะ
หามา
แกหาเฉยๆอะหาเพราะความชอบนี่ก็ปลอกก็แท้อีกแล้วดูโอ้ อือหือ อันนี้ก็ใช่อีก อันนี้ปลอก ปลอกแฮนด์เฉยๆ อันนี้เป็น ประกับเร่งครับ ปลอกประกับเร่ง ก็แท้อีกแล้ว โอ้โห แท้ทุกอย่างจริงเลย จ้ะ ใส่ถุงกลับ ใส่ถุงกลับอ๋อชึบ อือหือมีอะไรอีกครับเนี่ย อืม อันนี้ อันนี้พักเท้าหลัง อันนี้น่าจะของธรรมดา
ธรรมดา
เรามาดู
หาไม่ได้แล้ว
<laughs> หายากเหมือนกันนะ
หายาก
ครับ วันนี้ก็มีประกับอีกชุดหนึ่ง โอ้โห แต่ในนี้นี่ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้สายกันเร่ง
ของสปริน สปรินเตอร์
เอาอันนี้ก่อนสปินเตอร์ครับ สปินเตอร์นี่ดู รหัส Genius Part เหมือนกันนะ บริษัท Genius Part อือหือ อันนี้ยาง ยางรองพักเท้าขวา ก็ของแท้ก็มา
หายากยังเท้า
โอ้โห อันนี้อะไร อันนี้เป็นคลัตช์ตัวตาม อันนี้ ก็แท้เหมือนกัน โอ้โห เต็มครับในนี้ ของแท้ล้วนๆ อันนี้อะไร อันเล็ก ดูสิ ของแท้อีกแล้ว
ยางเงินกระแทก
อืม ลูกยางรองเบาะครับ นี่ลูกยางรองเบาะ เฮ้ยแล้วก็
นี่ด้วย ก๊อกน้ำมัน
น้ำมันก็แท้อีกแล้ว โอ้ เพียบเลยครับผม โอ้น่าจะหมดแล้วในนี้ โอเค โอ้โห ไฟไฟมามาบอกว่าจะเก็บนิดหน่อยกันนี้ครับ ยาวครับ ใส่อะไรแท้ไปหมดแล้วตอนนี้
ยาว
<laughs> วันก่อนช่างประกอบเครื่องไม่ได้มาดูไม่ว่างวันนั้นทำงาน ดูแลเสือวันนั้น คือเต็มเลยเต็มเลยดู ในกล่องไปรษณีย์แบบ นี่ แต่ว่าด้านหลังนู่นนู่นให้ดูลอสซี่ลอสซี่นี่ มีลอสซี่อยู่ข้างหลังด้วย จบไปแล้วลอสซี่ เป็นเต้าแก่ตามทีมไปแล้ว
ปีแล้ว
อืม นี่ดูชุดไฟ สายเมนแท้หมดครับ นี่ดู โอ้โห ยอม ยอมใจโกจินมาก เป็นลูกแท้มาหมดเลยครับ อันนี้อะไรถุงอะไรครับเนี่ย อ๋อ นี่สายไฟเมน อ๋อ ไม่ใช่สายกันเร่งอันนี้ เอาไม่โฟกัสเลยเนี่ย เงียบใส่อันนี้ถุงสายคันเร่ง ก็แท้ไปตามเคย
ลำโพงนี่ก็แท้
นี่ดูครับ
แต่งานผมบิ้วเอง
อ๋อ ทำทำแล้วทำสีไหมมันมัน
จากที่ว่าแบบเละหมดอะ
ครับแล้วไอ้พวกนี่มันทำสียังไงผมเคยทำแล้วแต่ว่ามันไม่ไม่ไม่ดำแบบนี้ช่าง
มัน
พอขัดแล้วมันเป็นเส้นแบบ
แบบแรกแช่น้ำก่อน
อืม
แช่น้ำไว้สัก ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ครับ
แช่น้ำให้พวกให้คราบสกปรกอะไรออกให้หมด
ครับผม
แล้วก็ใช้สกอตไบรท์ ลง พวกสไลด์ก็ได้ขัด
ครับ
ตามซอกตามอะไรขัดให้หมดเลย
ครับผม
ขัด คราบสกปรกออกแล้วก็ ใช้ดัดทรายเบอร์สี่ร้อยหรือว่าเบอร์ละเอียด
อืม
สี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยก็ได้ ขัด ขัดให้ละเอียดเลย ขัดไอ้ที่ว่ามันเป็นคราบสกปรกตามมุมตามอะไร ขัด แล้วก็ล้างแฟบ ล้างให้สะอาดแล้วตากให้แห้ง
อืม ครับครับ
แล้วก็ลงแลกเกอร์
อ๋อ
ไม่ต้องลงสีนะ
อ๋อไม่ต้องอ๋อนี่คือพ่นเลกเกอร์อย่างเดียว
อย่างเดียว
อ๋อ ผมเคยทำเมื่อก่อนครับเอากระดาษทรายขัดแล้วมันเป็นเส้นหมดเลย
ไม่หรอกต้อง
มันไม่เรียบแบบนี้
ต้องเอาละเอียดด้วย
อืมต้องใช้เบอร์เบอร์ละเอียดอืมแล้วก็
เบอร์ละเอียดถ้าเบอร์หยาบมันจะเป็นขุยออกมาเลย
อ่าใช่ใช่นั่นนะผม จบเลย
ผมทำไปหลายอันแล้วนะ
อืมอ๋อคือนี่คือพ่นเลกเกอร์อย่างเดียว
ตอนเลกเกอร์อย่างเดียว
อ๋อนี่ดูว่าดำแบบดำเหมือนทำสีเลยดู
มันผมซื้อใหม่อะ
ครับ
ผมยังใช้ได้ไม่แตก
นี่ครับเครื่องเสียดายมากนี่ดูครับช่างดูความละเอียดของช่างป้อมหมดคุณดู ห่อผ้าไปเรียบร้อยครับ โอ้โหนี่ดูครับ ไม่ได้มาดูตอนประกอบเครื่องมันก่อนเสียดายจริง โอ้ล้างด้านในสะอาดกิ๊บเลยนะ
นี่เป็น เป็นเชื้อเละหมด
ก็คือขาดทำสีไหมอ๋อ
มัน ไม่ผมล้าง
ล้างสะอาดเลยนะ
ล้างขัด
ล้างนี่ ล้างยังไงเวลแบบนี้อ่ะช่างป้อม
ล้างเบนซินก่อน
ครับ
รอบหนึ่งแช่เบนซินเอาไว้ให้พวกคราบน้ำมันคราบสกปรกอะไรออกปุ๊บ
อ๋อ
ใช้แปรงลวดขัด แปรงลวดขัดใส่
ไอ้ไอ้ฝอยทองอะนะ
เออใช่
อืม
ก็ใช้ขัด ขัดแล้วก็ล้างล้างอีก
ครับ
แล้วก็ลงดัดทราย ดัดทรายถึงก็ลงสไลด์
อืมอ๋อลงดาดทรายก่อนแล้วลงซันไลต์อีกที
ครับ
โอ้
แล้วก็ลงน้ำยา ขจัดคราบอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม โอ้ได้ได้แบบนี้เลยนี่ดูสะอาดมาก
ก็เนี้ย
พอดีผม อยากจะล้างให้ได้แบบนี้ก็สงสัยเหมือนกันก็คือผมเคยล้างอะไรล้างกับ น้ำมันแต่ว่ามันก็ไม่สะอาดขนาดนี้ต้องใช้
อืม
กระดาษทรายถูหน่อยๆด้วย
ไม่ต้องไปซื้อใหม่
โอ้สะอาดวิ่งเดี๋ยวว่าจะเอา ผมว่าจะล้างเครื่องแอร์เวทอยู่ นี่ดูปะเก็นอะไรสวยงามครับปะเก็นใหม่ หน้าสเตอร์หน้าสิบสี่ โอ้เครื่องสะอาด สะอาดเอี่ยมเลย มันยาง อันนี้ยางอู่เครื่องนี่ใหม่ไหมจังว่า
ของเก่าครับแต่ว่าขัดจนใหม่เลย
อืม แต่นี่ดูมันดำดีนะ โอ้ยังใช้แปลว่ายังยังใช้ได้อยู่นะจังป้อมนะ
ซื้อยากยางยางยางเครื่องนั้นนะ
ครับอ๋อเออโอ้ อืม
ส่วนมากเขาไม่ค่อยเปลี่ยนนะถ้ามันไม่สึกนะ
โอ้ถือว่าทนก็ใช้ได้นะนี่นะ โอ้ถือว่าทนนะทนนั่นของผมเคยมีบีดบีดของผมแบบว่ามันเละเลยต้องซื้อใหม่ใส่แต่ว่าของพวกบีดพวกนี้มันหาซื้อง่ายกว่า
ใช่ครับซื้อง่ายกว่า
คือมันแบบแข็งตายไม่นิ่มแบบนี้นี่ดูยังนิ่มอยู่เลยดูครับเห็นไหมกด ยังกดเข้าอยู่เลย นี่ดู บีดของผมนี่เมื่อก่อนโอ้โหแข็งแบบ ตายไปเลยแล้วสั่นมากทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูตอนเสร็จครับ
ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายตอน ที่ว่ามาเล็กๆมา
เออไม่ได้มาวันนั้น
เละมาก
<laughs>
เละทั้งคันเลย
ครับก็คือมีแต่
นี่โครงไหมนี่ผมมาขัดพ่นใหม่มันเป็นสนิมมาเลยเนี่ย
นี่ดูครับนี่ดูผมรูปไม่ดูเลยนี่ดูไม่แทบไม่มีแบบว่ารอยกุคุขะขะสนิมเลยดู
เฉพาะโครงนี่ก็พันไอ้ นั่งขัดวันสองวันอะ
โอ้โหนี่ดูผมรูปไม่ดูเลยไม่มีรอยสากมือเลยนะผมบอกเลย นี่ครับดูครับ อันนี้คือแบบว่าเก็บแบบ ทำแบบว่า คือทำอย่างดีเลยแบบนี้ ถ้าใครแล้วแต่ลูกค้าสั่งด้วยแต่ว่านะจะไม่จังผม
ครับ
แต่ลูกค้าว่าแบบเออหน่อยๆก็จัดให้ได้
อยากได้สีแบบ พ่นก็ต้องส่ง
ครับ
แต่นี่ผมทำเอง
อืม นี่ทำเองยัง โอเคนี่ก็โอเคแล้วผมว่าสำหรับรถตำเก็บใช้งานนะ จังบ้อมนะ
ครับ
สวยงามสวยงาม
ข้างบนเลยผมขัดเอง
สะอาดมาก อันนี้ก็สวนก็ใช้ดัดทรายกัดหน่อยๆด้วยครับ นี่ดูมันสะอาดมากดูครับนี่ นี่ไม่ต้องไปกลึงไม่ต้องไปอะไรเลยนะผมว่าขัดแบบนี้ดีกว่า
ข้างบนผมก็พ่นเอง
อ๋อนี่นี่
บอกโต๊ะนี่พ่นเองคือคันนี้พ่นเองหมดอะ
อ๋อคืออันนี้ ทำสีเองหมดเลย
ทำเองหมดเลย แต่ถ้าสปรินนั่นแกจะทำไว้เก็บไง
อ๋อทำไว้
พอเราผสมสีไม่ได้สีนั้นมันมัน
ครับ
ทำยาก เลยต้องส่งให้เขาทำ
อืม ปั๊มสองทีอยู่ตรงนี้เอง
ครับ คิดตั้นมาตีสปรินอะไรอยู่ตรงนั้นหมด
มัน มันถอดออกมาได้ไหมช่างนี่
ถอดได้ครับ
อ๋อต่อจากตรงนี้ออกมาเลย
มันมีน็อตสองตัวแล้วก็ถอดออกมาเลย
อ๋อตอนแรกผมคิดว่ามันฝังอยู่ในเครื่องครับไอ้สองทีของพวกนี้
ไม่มันจะมีเฟืองมันจะอยู่ในเครื่อง
อืมแต่ว่าตัวปั๊มก็
ถ้าเฟืองตัวในแตกปุ๊บต้องผ่าเครื่องออกมา
อืม นี่นี่อยู่ตรงนี้ผมก็นึกว่ามันฝังอยู่ในเครื่องเลยมันอยู่ตรงนี้นี่เอง มันพัง พังบ่อยไหมพวกพวกรถนี้ของพวกปิสตันอาซีพวกนี้ คือหมายหมายความว่ามันพังง่ายไหม
มัน มันก็มันก็ฟังไม่ง่าย แต่
อืม
อยู่บางที มันสกปรกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตัวลุกบางทีคราบสกปรกลงไปอุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วแล้วทีนี้เวลาจะตั้ง ทูทีมัน มันตั้งได้ไหมรุ่นนี้
ตั้งได้ ตั้งได้หมดนี่
มันมัน อืมมันปรับยังไงช่างบ๊อบ
นี่ นี่มันจะสายเข้านี่ใช่ไหม
อ๋อ
ตั้ง นี่ก็ขึ้น
อืม
ตั้งให้กินมาก มากอีกมากอีก
เอานี่ก็เปิดได้เยอะเหมือนกันนะช่างนะ
เปิดได้เยอะ
โอ้ ถึงว่าทำไมเขา
แต่ส่วนมากก็ตั้งตั้งนิดหน่อยตั้งตั้ง
เอาไป นิดหน่อยก็พอแล้วนะ
ถ้ารถใหม่ๆนะ
ครับ
รถควานลูกตั้งมันนิดนึง
อืม
พอลานอินปุ๊บเราค่อยปรับลงมันสักนิดนึง
ครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราปล่อยมากเกินในตอน
โอ้ควัน
ขับช้าๆมันก็
ควัน
ครับมีโอกาสหัวเทียนโบดไหมถ้าถ้า เราปล่อยไปเยอะ
ไม่ส่วนมากจะจะไม่บอด ที่บอดนั่นคือ ซีลข้างข้อจะรั่ว
อ๋อน้ำมันก็เลยเข้าไป
พอ นี่ซีลตัวนี้ผมจะชี้ดู
นี่ครับ
นี่ซีลตัวนี้ พอในนี้มันมีน้ำมันเครื่อง
ครับ
พอซีลตัวนี้เสียปุ๊บมันก็จะซึม
ซึมห้องแล้วก็เข้าไปใน
ซึมเข้าข้อเข้าข้อยิงขึ้น หัวลูกสูบ
อืมแล้วก็มาผสมกัน
หัวเทียนบอด
ของผมเคยบีดบีดผมเคยเป็นแบบนี้
แล้วก็ น้ำสังเกตที่ปลายท่อน้ำมันจะเยิ้มออกมานั่นคือซีล
อืมครับครับ
ซีลข้างข้อไปแล้ว
อืม บีดผมแล้วเมื่อก่อนเป็นแบบนั้น
ที่ว่าส่วนมากเห็นไหมน้ำมันน้ำมันย้อย
ครับครับน้ำมันแบบย้อยแบบ
ปลายท่อย้อยลงมาเลย
ย้อยแบบโอ้โห กองเต็มพื้นเลยตอนเช้า
ซีลข้างข้อ
ว่าไอเนี่ยเนี่ยน้ำมัน ห้องเกียร์มันมันน้ำมันเครื่องที่จะเข้าไปในห้องเกียร์มันเข้าทางไหน
เนี่ยมันก็ซึมเข้าไปทางนี้ เข้าไปตามตามลูกปืนเลย
อ๋อ แล้วก็คือเขาเลยเข้ามาอยู่ตรง ตรงส่วนพวกนี้
เนี่ยอยู่ช่วง ระยะ ช่วงนี้
อืมก็คือลูกเกียร์อยู่ข้างข้างในนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ช่วงนี้ ลูกเกียร์อยู่ซิก
อ๋อ
แล้วเวลาผ่าเครื่องใหม่ๆบางคนนั้น
อ๋อนี่ลูก ครับ
ไม่ค่อย ทาน้ำมันเครื่อง
อืม
พอไม่ทาน้ำมันเครื่อง พวกก้ามปูมันจะสึกไว
อ๋อถ้าถ้าเราไม่ทาก็สึกเลยเนาะ
ก่อนจะประกอบต้องชโลมให้เยอะเลย
ครับ
ข้างในเนี้ย ชุดลูกเกียร์นี่ชโลมให้เยอะเลย
อืม
พอเวลาเราสตาร์ทปุ๊บมันทำงานเลยนะ
ครับครับ
ลูกเกียร์ทำงานเลยนะ
อืม
เพราะบางคนใส่แบบแห้งๆทุกทุกคันนะต้องต้องทาน้ำมันเอาไว้
ครับครับ อืม
ไม่ว่าสี่จังหวะหรือสองจังหวะ ไม่นั้นพอเวลาลูกเกียร์มันจะสึก พอลูกเกียร์พอกว่าน้ำมันมันจะเข้าไปเลี้ยง
อ๋อนี่ ครับครับ อ๋อนี่ก็
จุดเล็กๆน้อยๆ
เกล็ดเล็กๆน้อยๆ